หน้าที่การดูแลผู้เจ็บป่วยโควิดนะครับเป็นหน้าที่ของภาครัฐ ซึ่งเขาก็มีบริการในทุกพื้นที่ แต่ว่าในบางกรณีที่เป็นผู้ป่วยสีเขียว แล้วอยากที่จะแยกออกจากครอบครัวด้วยเหตุผลว่าในครอบครัวมีอยู่กันหลายคนเพื่อความปลอดภัยของคนที่เหลือที่ยังไม่ได้เจ็บป่วยนะครับ ความช่วยเหลือจากหลาย ๆ ด้านเนี่ยเราก็จะทำให้เรามั่นใจว่า เมื่อมีคนที่ต้องการความช่วยเหลือแล้วเขามาอยู่กับเรา เราสามารถดูแลเขาได้อย่างดี
สวัสดีครับพี่น้องที่รักวันนี้เราเข้าสู่ในอาทิตย์ที่2เทศกาลธรรมดานะครับอย่างที่พ่อได้เกริ่นไว้ในสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ได้พูดถึงว่าเหตุการณ์ของการที่องค์พระคริสต์เจ้าสำแดงองค์นั้นไม่ได้มีเพียงแค่เหตุการณ์เดียวที่นักปราชญ์ทั้ง3คนมาพบกับองค์พระคริสต์เจ้าแต่ความจริงแล้วมีการลำพึงพูดถึง3เหตุการณ์ด้วยกันคือเหตุการณ์ที่1เมื่อนักปราชญ์ทั้ง3มาพบองค์พระคริสต์เจ้าเหตุการณ์ที่2เมื่อพระเยซูเจ้าทรงรับพิธีล้างที่แม่น้ำจอร์แดนและนี่ในอาทิตย์นี้เหตุการณ์ที่3ที่ในพระวรสารของอาทิตย์ที่2ในเทศกาลธรรมดานี้ได้พูดถึงเหตุการณ์ที่องค์พระคริสต์เจ้านั้นได้เปิดเผยทำอัศจรรย์ครั้งแรกก็ว่าได้ที่เราบอกว่าพระองค์ทรงเปลี่ยนน้ำเป็นเหล้าองุ่นที่งานแต่งงานที่เมืองคานา ในเหตุการณ์นี้หลายๆครั้งเรามักจะเน้นย้ำที่การที่พระองค์นั้นเปลี่ยนน้ำให้เป็นเหล้าองุ่นเรามักจะถึงเหตุนึกถึงอัศจรรย์อันนี้ว่าเป็นอัศจรรย์แต่ความจริงแล้วในเหตุการณ์นี้เป็นเครื่องหมายที่มากไปกว่านั้นอีกประการที่หนึ่งเลยเราจะต้องอ่านพระวรสารของสัปดาห์นี้ด้วยกรอบของความเข้าใจว่าคำว่างานเลี้ยงสำหรับชาวยิวนั้น ก็มักจะถูกนำมาเป็นภาพพจน์ของการที่พูดถึงพระอาณาจักรของพระเป็นเจ้าเสมอ ถ้าเกิดเรากลับไปมองดูในพระธรรมเก่าก็จะพูดถึงว่าเมื่อวันของพระเป็นเจ้ามาถึงนั้นที่นั่นจะเป็นงานเลี้ยงที่มีเนื้ออย่างดีที่ทุกคนจะล่าเริงยินดีเต้นรำร้องเพลงและสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือจะบอกว่าไวน์มีน้ำองุ่นมีเหล้าไวน์อย่างดีที่จะเสิร์ฟกินกันอย่างเต็มที่แล้วก็พูดถึงพิธีสมรส พิธีแต่งงานนั้นเป็นภาพพจน์ ไม่ใช่เฉพาะความรื่นเริงยินดีอย่างเดียวแต่ภาพของพิธีสมรสนี้เป็นภาพพจน์ของความสัมพันธ์อันลึกซึ้งระหว่างพระเป็นเจ้ากับมนุษย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบรรดาชาวอิสราเอลนั้นมักจะให้ภาพพจน์ของว่าพระเป็นเจ้านั้นเป็นสามีผู้ซื่อสัตย์ผู้อดทนผู้เสียสละผู้ทุ่มเทและหลายๆครั้งเมื่อชาวอิสราเอลนั้นที่นอกลู่นอกทางไม่ใส่ใจกับองค์พระเป็นเจ้าหรือปฏิบัติหันเหออกจากนอกทางพระเป็นเจ้าก็จะถูกมองว่าเป็นภรรยาที่นอกใจสามีเป็นหญิงแพทย์สยาขนาดนั้นเลย แต่ในเมื่อเรากำลังพูดถึงงานเลี้ยงในพิธีแต่งงานที่คานานี้เรากำลังพูดถึงความแนบแน่นความชื่นชมยินดีของสามีและภรรยาโดยพูดถึงว่าพระเป็นเจ้านั้นผู้เป็นเจ้าบ่าวและประชากรของพระเป็นเจ้านั้นที่เป็นเจ้าสาวเพราะอยากจะยกตัวอย่างถึงว่าภาพพจน์นี้ไม่ได้มีอยู่แค่ในบรรดาชาวยิวเท่านั้นแต่มีอยู่ในธรรมเนียมความเข้าอกเข้าใจของชีวิตภายในของคาทอลิกเราเช่นเดียวกัน นบุอัลฟอนโซผู้ตั้งคณะพระมหาไถ่ได้เขียนหนังสือเล่มหนึ่งที่มีชื่อเสียงมากแล้วก็เป็นหนังสือที่บรรดานักบวชหญิงหรือแม้แต่นักบวชชายเองนั้นก็รู้สึกว่าได้ให้ความเปรียบเทียบในความสัมพันธ์ระหว่างชีวิตมนุษย์กับพระเป็นเจ้าหรือชีวิตนักบวชกับพระเป็นเจ้าได้อย่างลึกซึ้งหนังสือนั้นชื่อว่า คู่ร่วมวิญญาณที่ถูกแปลเป็นไทยหรือในภาษาอังกฤษว่า True Spouse ก็คือว่าคู่ที่แท้กับพระเป็นเจ้าเพราะฉะนั้นในภาพพจน์นี้ก็จะเปรียบเทียบว่าความสัมพันธ์ของมนุษย์กับพระเป็นเจ้านั้น เต็มไปด้วยความซื่อสัตย์เต็มไปด้วยความใกล้ชิดและก็เต็มไปด้วยความผูกพันและนอกจากนั้นยังมีถึงพันธสัญญาที่จะต้องกระทำร่วมกันด้วย เพราะฉะนั้นการที่พระเยซูเจ้านั้นได้เปิดเผยตัวพระองค์อย่างสาธารณะในการทำอัศจรรย์ครั้งนี้ ไม่ได้เป็นเรื่องของการที่ทำให้ไวน์เกิดขึ้นเท่านั้นแต่เป็นเรื่องของการที่พระองค์นั้นได้ประกาศถึงพระอาณาจักรของพระเป็นเจ้างานเลี้ยงที่มีไวน์อย่างเต็มที่ ไม่มีขาดตกบกพร่องเลยเป็นไวน์ชั้นดีที่เสิร์ฟให้กับแขกที่มาร่วมงานอย่างไม่อั้น และผู้ที่เสิร์ฟไวน์ ในงานเลี้ยงของพระเป็นเจ้าก็คือพระเป็นเจ้าผู้ที่ได้จัดเตรียมไวน์นี้ เพราะฉะนั้นคำพูดที่พระเยซูเจ้าบอกกับแม่พระ ว่าเวลายังมาไม่ถึง นั่นหมายถึงว่าเวลาแห่งพระอาณาจักรของพระเป็นเจ้านั้นยังมาไม่ถึงเวลาที่พระองค์จะต้องรับทรมานนั้นยังมาไม่ถึง และคำถามอีกคำถามหนึ่งที่สำคัญคือพระเยซูเจ้าถามแม่พระว่าธุระอะไรของเราด้วยธุระอะไรของท่านด้วยนั่นหมายความว่าในงานเลี้ยงนี้คนที่จะต้องเป็นธุระในการจัดงานนี้ก็คือเจ้าภาพในงานเจ้าบ่าวและเจ้าสาวที่จะต้องหาเหล้าไวน์ชั้นดีมาเสิร์ฟเมื่อไวน์หมด แต่แทนที่จะเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวในงานนี้คือองค์พระคริสต์เจ้าและแม่พระ ที่ทำหน้าที่เป็นตัวอย่างเหมือนกับพระเป็นเจ้าและก็เจ้าสาวของพระองค์เองที่ได้เข้ามาทำให้พระอาณาจักรและงานเลี้ยงของพระเป็นเจ้านั้นได้สำเร็จไป ความชื่นชมยินดีนี้ปรากฏอยู่เมื่อองค์พระคริสต์เจ้านั้นลงมือทำงาน การที่พระคริสต์เจ้านั้นลงมือทำงานนั้นนำความชื่นชมยินดีมาสู่ชีวิตของมนุษย์อย่างทันทีและก็แท้จริง เพราะฉะนั้นขอให้เรานั้นได้อ่านพระวรสารและรับฟังเรื่องราวนี้ด้วยหัวใจที่ชื่นชมยินดีว่าไม่ใช่การที่พระองค์นั้นเปลี่ยนน้ำให้เป็นเหล้าองุ่นแล้วก็นำความชื่นชมยินดีมาสู่เจ้าบ่าวและเจ้าสาวซึ่งเป็นเจ้าภาพของงานเท่านั้น ไม่ใช่เรื่องของการที่ทำให้เจ้าบ่าวและเจ้าสาวและเจ้าภาพนั้นไม่เสียหน้าแต่เป็นการประกาศยืนยันถึงข่าวดีถึงพระอาณาจักรของพระเป็นเจ้าอย่างแท้จริงและยืนยันถึงว่า เจ้าบ่าว แห่งชีวิตแห่งความเชื่อของเราคือพระเป็นเจ้านั้นเป็นผู้ที่จะประทานไวน์ชั้นหนึ่งอย่างเต็มเปี่ยมอย่างไม่อั้นและความเข้าใจนี้เองนั้นจะทำให้เราสามารถดำเนินชีวิตของเราในทุกๆวันขอให้เรานั้นได้ซื่อสัตย์กับคู่ร่วมวิญญาณของเรากับองค์พระผู้เป็นเจ้าความซื่อสัตย์นี้จะต้องปรากฏอยู่ในการดำเนินชีวิตคริสตชนอย่างแท้จริงในการทำหน้าที่ประกาศข่าวดีและให้พระอาณาจักรของพระเป็นเจ้านั้นได้ปรากฏด้วยชีวิตด้วยกิจการด้วยคำพูดของเราอย่างแท้จริง เหล้าองุ่นที่เต็มเปี่ยมนี้เป็นเครื่องหมายของความอุดมสมบูรณ์ของน้ำใจของความชื่นชมยินดีที่จะต้องมาสู่ชีวิตของมนุษย์อย่างแท้จริง ขอให้ องค์พระคริสต์เจ้านั้นได้อยู่กับเราและนำความชื่นชมยินดีแห่งข่าวดีนี้ ให้เราดำเนินชีวิตเสมือนหนึ่งว่าเราอยู่ในโลกนี้ไม่ใช่ด้วยความทุกข์แต่ด้วยความร่าเริงยินดีในงานเลี้ยงของพระองค์อยู่เสมอ ขอพระเป็นเจ้าอวยพระพรและประทับอยู่กับพี่น้องทุกๆคนขอพระอวยพร
สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงออกสารก่อนวันผู้ป่วยโลก ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 11 กุมภาพันธ์นี้ จากในสารพระองค์ทรงตรัสว่าจงอย่าลืมผู้ที่อยู่ในความทุกข์จากอาการเจ็บป่วยที่อยู่ในระหว่างการกักกัน และการถูกแยกออกจากกลุ่ม อีกทั้งยกย่องงานของบุคลากรทางการแพทย์ที่ดูแลผู้ป่วยในช่วงที่เกิดการระบาดใหญ่ ซึ่งพระองค์ตรัสว่านี่เป็นสัญญาณที่แสดงออกถึงความเห็นอกเห็นใจต่อผู้ที่อยู่ในความทุกข์ยาก ด้วยตัวลูกๆ
Hanno sentito spesso di avere accanto a sé
เอง ผู้ป่วยมักจะ รู้สึกว่าพวกเขามีเทวดาอยู่เคียงข้าง
degli angeli
ซึ่งจะเป็นผู้ช่วยให้พวกเขาฟื้น
che li hanno aiutati a recuperare la salute
ตัวจากปัญหาสุขภาพ
e nello stesso tempo li hanno consolati, sostenuti e a volte
และเป็นผู้คอย ปลอบโยน สนับสนุน และในบางครั้งก็จะเป็นผู้ช่วยพาพวกเขาให้ไปถึงชายขอบประตูของการเข้าพบกับ
accompagnati fino alle soglie dell'incontro finale con il Signore.
พระเจ้า สมเด็จพระสันตะปาปาไม่ได้ทรงตรัสถึงวัคซีน แต่ทรงชื่นชมความก้าวหน้าของเทคโนโลยีทางการแพทย์ใหม่ๆ ในการดูแลผู้ป่วยให้ดีขึ้น พระองค์ทรงเน้นย้ำว่าความก้าวหน้าทางการแพทย์ดังกล่าว จะต้องทำให้ผู้ยากไร้เข้าถึงได้ ซึ่งต้องต่อสู้ดิ้นรนเพื่อหาวิธีรักษาที่มีประสิทธิภาพและราคาไม่แพง เนื่องจากการแพร่ระบาดใหญ่ พิธีบูชาขอบพระคุณสำหรับการปิดกิจกรรมนี้จะถูกจัดขึ้นที่มหาวิหารนักบุญเปโตร แทนที่จะเป็นในเอเรกิปาประเทศเปรู ตามหมายกำหนดการเดิม ทั้งนี้วันผู้ป่วยโลกได้ริเริ่มขึ้นเมื่อ 30 ปีที่แล้ว โดยสมเด็จพระสันตะปาปายอห์นปอลที่ 2 ซึ่งเป็นเวลาเกือบ 10 ปี ก่อนที่คณะแพทย์จะยืนยันว่าพระองค์กำลังทุกข์ทรมานจากโรคพาร์กินสัน โดยทั้งนี้วันผู้ป่วยโลกได้ถูกกำหนดให้เป็นวันที่ 11 กุมภาพันธ์ ซึ่งตรงกับวันฉลองแม่พระเมืองรูด อาคารแสดงนิทรรศการของสัตตสำนักที่งานดูไบเอ็กซ์โปนั้น ถือเป็นการยื่นมิตรภาพต่อโลกมุสลิม สำนักวาติกันได้นำผลงานเช่น สำเนาภาพวาดของจอตโต เป็นภาพวาดเกี่ยวกับการพบกันของนักบุญฟรังซิส กับสุลต่านในอียิปต์ โทมัส ทราบนีคณะทำงานสภาแห่งสันตสำนักว่าด้วยวัฒนธรรมกล่าวว่า เราน่าจะเป็นอาคารแสดงผลงานที่ไม่ได้เป็นเชิงพาณิชย์เพียงแห่งเดียวในงานแสดงสินค้าทั้งหมด แต่มันสำคัญ เพราะข้อความจากนิทรรศการของเรา เชิญชวนให้ผู้มาเยี่ยมชมได้หยุด และไตร่ตรองถึงการเสวนา มิตรภาพ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความสามารถในการเปิดใจของตนเองและผู้อื่น มีของแสดงอีกชิ้นหนึ่งที่ดึงดูดความสนใจและความชื่นชมจากผู้เยี่ยมชมชาวมุสลิม คือเอกสารต้นฉบับจากโลกมุสลิม สิ่งนี้เคยเป็นกรรมสิทธิ์ของสถาบันที่เรียกว่าบ้านแห่งปัญญาในกรุงแบกแดด ซึ่งเป็นห้องสมุดขนาดใหญ่ที่ถูกชาวมองโกทำลายลงในศตวรรษที่ 13 ห้องสมุดนี้ถือว่าเป็นศูนย์กลางหลักทางปัญญาในช่วงยุคทองของอิสลาม นี่คือสิ่งเดียวของบ้านแห่งปัญญาในกรุงแบก แดดที่ยังเหลือ
It's the only piece of the House of Wisdom of Baghdad remaining.
อยู่ เรามีต้นฉบับ ซึ่งมีคุณค่าเชิงสัญลักษณ์
Here we have original manuscripts which hold tremendous symbolic and cultural value for Arab visitors.
และวัฒนธรรมมากมาย สำหรับผู้มาเยือนชาวอาหรับ ต้นฉบับเป็นผลงานที่ทรงคุณค่าและประเมินค่าไม่ได้ ห้องสมุดสำนักวาติกันได้ให้ยืมสำหรับจัดแสดงในงานเอ็กซ์โปซึ่งโดยปกติแล้วจะเข้าถึงได้เฉพาะนักวิจัยเท่านั้น งานเอ็กซ์โปนี้จึงเป็นโอกาสพิเศษที่ได้ชื่นชม เรามีผู้เข้าเยี่ยมชมเป็นจำนวนมาก รวมถึงชาวอาหรับด้วย เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา มีผู้หญิง2คนมา และเมื่อเยี่ยมชมเสร็จก็พูดว่า เราอยากพาลูกๆของเรามาด้วย เพื่อให้พวกเขาได้เรียนรู้การสนทนานี้หมายถึงอะไร และความสำคัญในการเผชิญหน้าและความเคารพ อาคารจัดแสดงนี้ไม่ได้เป็นเพียงนิทรรศการธรรมดา แต่เป็นมากกว่านั้น มันคือการแสดงมิตรภาพที่สันตสำนักยื่นมือไปยังโลกมุสลิม เพื่อกระชับความสัมพันธ์ และทำหน้าที่เป็นเครื่องเตือนใจถึงสิ่งต่างๆ ที่รวมกันเป็นหนึ่งเดียว ไม่ใช่การแบ่งแยก
ศูนย์ แยกกักผู้ป่วยโควิดที่ ยอแซฟอุปถัมภ์ตรงนี้นะครับเกิดขึ้น ด้วยเหตุผลของความต้องการของผู้ป่วยนะครับในช่วงที่ผ่านมาที่มีจำนวนมากเนาะแล้วก็ทางภาครัฐไม่สามารถรองรับได้นะครับแล้วโดยเฉพาะ การรองรับข้ามพื้นที่นะครับซึ่งผู้ป่วยเนี่ยไม่สามารถได้รับบริการตรงนั้นนะครับศูนย์นี้เกิดขึ้นนะครับโดยดำริของอัครสังฆมณฑลกรุงเทพนะครับโดยพระคุณเจ้า พระคาร์ดินัลฟรังซิสเซเวียเกรียงศักดิ์นะครับก็ได้พูดคุยกับทางคุณพ่อปิยชาติมกรคันซึ่งเป็นอุปสังฆราช แล้วก็ส่งเรื่องมายังพ่อ ให้ ช่วยหาทางนะครับเพื่อรองรับในส่วนที่เราจะดูแลนะครับโดยเฉพาะคนที่อยู่ในชุมชนวัดของพวกเรา โรงเรียนยอแซฟอุปถัมภ์ของเราสถาบันยอแซฟนะครับเราก็ มีพื้นที่นะครับที่พอจะ เอื้ออำนวยกับสถานการณ์นี้ได้ นะครับเพียงแต่ว่าประเด็นสำคัญที่สุดก็คือการดูแลทางการแพทย์พยาบาลซึ่ง เราก็มีโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์นะครับซึ่งเป็นหน่วยงานหนึ่งของอัครสังฆมณฑลกรุงเทพของเราเป็นหน่วยงานของพระศาสนจักรเองนะครับที่ เรามีจุดประสงค์มีเป้าหมายเดียวกันในเรื่องงานอภิบาลในเรื่องของการดูแลนะครับแล้วก็เป็นเครื่องหมายของความรักของพระศาสนจักรอยู่แล้วด้วยนะครับที่เราจะต้องเผยแสดงความรักของพระเจ้าให้ทุกคนได้รู้ดังนั้นจึงไม่มีปัญหาที่เราจะประสานความร่วมมือกันนะครับสังฆมณฑลสนับสนุนทางโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์กับทางสถาบันยอแซฟของเราก็ร่วมมือกันที่จะทำงาน
เรามีจิตสำนึกอยู่เสมอว่าโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์เป็นส่วนหนึ่ง ของอัครสังฆมณฑลกรุงเทพที่ได้เปิดโรงพยาบาลนี้เพื่อดูแลรักษาผู้ป่วย ทางโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์จะเป็นผู้ที่รับผิดชอบในการคัดกรองผู้ป่วย ที่จะเข้ามารับการรักษาและดูแล ในด้านการเยียวยาโดยมีแพทย์พยาบาลที่จะเป็นผู้ที่ดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยวิดีโอคอลแล้วการดูแล จะสม่ำเสมอจนกว่าผู้ป่วยจะได้รับ สุขภาพที่ดีกลับคืนมาค่ะ
ขั้นตอนของการดำเนินงานสำหรับผู้ที่มีความจำเป็นในกรณีที่เจ็บป่วยนะครับจริงๆพ่อต้องบอกก่อนว่า หน้าที่การดูแลผู้เจ็บป่วยโควิดนะครับเป็นหน้าที่ของภาครัฐซึ่งเขาก็มีบริการในทุกพื้นที่ แต่ว่าในบางกรณีที่เป็นผู้ป่วยสีเขียว แล้วอยากที่จะแยกออกจากครอบครัวด้วยเหตุผลว่าในครอบครัวมีอยู่กันหลายคนนะครับ เพื่อความปลอดภัยของคนที่เหลือที่ยังไม่ได้เจ็บป่วยนะครับก็ สามารถติดต่อผ่านทางคุณพ่อเจ้าวัดได้นะครับคุณพ่อปิยชาติได้ประสานไปทางคุณพ่อเจ้าวัดทุกท่านด้วยเรื่องของระเบียบการเรื่องของวิธีการขั้นตอนนะครับและเมื่อไปถึงทางคุณพ่อเจ้าวัดแล้วนะครับก็จะมีการโทรศัพท์ติดต่อมายังทีมงานที่โรงเรียนยอแซฟของเรานะครับโดยจะมี คุณครูของโรงเรียนร่วมกับ คณะพยาบาลของโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์ที่จะดำเนินการคัดกรองอาการนะครับตามกระบวนการทางการแพทย์แล้วก็เมื่อเข้าเกณฑ์นะครับทาง ศูนย์ของเราก็จะรับเข้ามานะครับโดยมีการอธิบายการเตรียมการต่างๆนะครับจนมาถึงเข้ามาพักอยู่ที่นี่
สำหรับผู้ที่เผชิญกับสถานการณ์โควิดโดยเฉพาะบรรดาผู้ที่ติดเชื้อหรือบรรดาผู้ที่เสี่ยงเนี่ยนะครับแน่นอนพวกเขา มีความไม่สบายใจมีความทุกข์มีความเจ็บป่วยเนาะ กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่คำพูด ที่ให้กำลังใจอย่างเดียวเนี่ยก็ไม่ค่อยเพียงพอเพราะว่าพอได้พบกับบรรดาสัตบุรุษที่ป่วยโทรมาปรึกษาโทรมาคุยกันเนี่ย เรานอกจากการให้กำลังใจด้วยคำพูด ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากนะครับเพราะต้องบอกเป็นเรื่องที่ยาก เราไม่ได้เป็นเนี่ย เราก็สามารถพูดให้เขาอย่างนู้นอย่างนี้ได้แต่คนที่อยู่ในสถานการณ์ที่เขาติดเชื้อจริงๆเนี่ยเขามีความทุกข์ มีความหวาดกลัวอย่างนี้ดีกว่าใช้คำว่าหวาดกลัวว่ามันจะหนักรุนแรงจนกระทั่งทำให้เขาเสียชีวิต เพราะฉะนั้น กำลังใจเหล่านี้นอกจากคำพูดแล้วสิ่งที่สำคัญนะครับก็คือการช่วยเหลือ ด้าน คำปรึกษา สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราเป็นคาทอลิก เรามีความเชื่อในพระเจ้า ด้วยความเชื่อนี้ เราสวดภาวนาเพื่อบรรดาบุคคลเหล่านี้ เพราะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ สำคัญ
ความป่วยไข้เป็นสิ่งที่ชีวิตเราจะหลีกหนีไม่พ้นนะคะแต่เมื่อเราอยู่ต้องตกอยู่ในสถานแห่งความเจ็บไข้ได้ป่วยนี้ขอให้เรามีความหวังนะคะว่าวันหนึ่งเราจะมีสุขภาพที่ดีกลับคืนมาถ้าเราแต่ละคนพยายามที่จะดูแลเอาใจใส่และปฏิบัติตามสิ่งที่ตัวเองต้องปฏิบัติเพื่อความปลอดภัยของตนเอง
ความช่วยเหลือจากหลายๆด้านเนี่ยเราก็จะทำให้เรามั่นใจว่า เมื่อมีคนที่ต้องการความช่วยเหลือแล้วเขามาอยู่กับเรา เราสามารถดูแลเขาได้อย่างดีใช้โอกาสนี้เพื่อแสดงมิตรภาพและน้ำใจความเป็นคนไทยของเราแล้วก็โดยเฉพาะความเป็นคริสตชนเรามี เอกลักษณ์ของความมีน้ำใจ ของความเอื้อเฟื้อนะครับสถานการณ์นี้ดูแลตัวเราเอง แล้วก็ดูแลกันและกันสำคัญที่สุด